สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปสำรวจ stronghold กันเล็กน้อยนะครับ แล้วผมก็มีผู้ช่วยไปคนหนึ่งนะครับ แต่เขาไม่ได้มาอยู่นะครับ เพราะว่าผมเปิดเซิร์ฟกัน เปิดเซิร์ฟกันไม่อยู่จริงๆนะครับ อันนี้ ฮัลโหลขอเสียงนะครับ
เซิร์ฟไม่ได้ฮะ เป็นดอยเลยไม่รู้
เออ เปิด เปิดอะไรไม่ได้ใช่ไหม
อ่าแล้วเลยเล่นไม่ได้ฮะ
เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิล
ดูเขาเล่นแทนแล้วกัน
แอปเปิล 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 แอปเปิล
<laughs>
สัตว์แอปเปิล แอปเปิล แอปเปิล เฮ้ย กี่ลูกวะ แหลกวะ
โอ้ย คนดูก็แหลกเหมือนกันเว้ย ไม่ต้องเครียด
เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ ขอปรับเป็นแบบนี้ ข้าพเจ้ารู้แล้ว Max เอฟ พี เอส มันจะลื่นขึ้นนะครับ เออ โอ้โห ไม้ แบ่งไปหน่อยก็ได้นะครับ นี่ไม้ อ้าว หมดรูม ไอ้ตายเนี่ย โรงงาน skeleton นี่กูบอกมึงอะ เฮีย
ที่มันทำน้ำไหลแล้วเก็บอะนะ โอ้ย beginner เขาเขาทำได้ครับ
เออ ไอ้ pumpkin เว้ย
ปาปาอยากดู stronghold แล้ว
โอเคครับครับครับ ใช้โปรแกรมอะไรนะครับ ที่ดูหน้าจอผมครับตาย โปรแกรมอะไรนะ
TeamViewer ไง แต่ยังแหลกเลยครับ
ฮะ
แต่อย่างน้อยก็พอดูรู้เรื่องอะ
แหลกเหรอ
อย่างแหลก
แหลกเหรอ
มวย
แหลกมากเปล่าวะ ไอ้ตรงนี้ยัง
รู้เรื่องดูรู้เรื่องอยู่ก็พอรู้เรื่องอยู่อะ
ตรงนี้ตรงนี้
เต็มที่
ผมยังไม่ได้ไปสำรวจเลย ไม่รู้ข้างล่างเป็นไรเอ้ยอย่า
อุ้ยซอมบี้เฮ้ยซอมบี้ฮะ
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ บวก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 
อย่าธนูตบเดธนูมีไว้ยิง
ตบอะไร มันแบบเข้าใจป่ะมันอันตรายอะเล่นฮะ โอ้โหเนี่ย
นี่อันตรายอ้าวมีหลักการท่านด้วยเลย
เนี่ยมึงดู spider ไม่โจมตีเว้ย มันไม่เห็น มันไม่เห็น มันตาบอด
โอ้ยแมงมวยแมงมวยแมงมวย
แมงมวย เฮ้ย สไลด์ สไลด์ เสียงสไลด์ เฮ้ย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  ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
ไหน ไหนวะ
มัน มันแหลกใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยซัมบวยซัมบวยซัมบวย
เฮ้ย ได้เนื้อเน่าด้วยเว้ย ไอ้เห็ดนี่คงไม่ต้องเก็บ
เก็บไว้กินเลยฉุกเฉินฉุกเฉิน โอ้ยเดี๋ยวปิดพัดลมหนาวไม่ไหวเอาสั่น
โอ้ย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 สองตัว เฮ้ย สองตัว skeleton สองตัว
เบิร์ดพัดลมเป็นไข้จับสั่น
เฮ้ย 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 มันยิงกันเอง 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 มันยิง เอา เฮ้ย ไม่ยิงกันเองอะ อกตัญญู อกตัญญู อกตัญญู
ดูดูมวยแอะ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 ไปเอาแล้วตาย
อะไรนะ อะไรนะเสียงโคตรเหมือนอะ
อันนี้ไปหลอยเขาไอ้สัตว์
แอะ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 
ต่อยกันอยู่ เพลงมวยไม่เคยดูมวยเหรอตอนเปิดอะแต่แอะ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 อะไรแหละเออแล้วมันลำมวยแหละ
เคยเคยเคยครับ โอ้ย แอะแอะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอมาสำรวจทางนี้นิดหน่อย ขอพูดไม่ต้อง ไม่ต้องพูดหยาบมากนะครับ ผมออกรายการเนี่ยนะครับ ไม่รู้นะครับ ชื่อรายการอะไรนะครับ แต่ผม สุภาพเรียบร้อย
เอาโหนี่หยาบเลยเหรอเนี่ย
เอ้า จริงๆ นายลองไปดูวิดีโอของเราดูสิ คำหยาบน้อยมากอะ คิด
เออ ดูอยู่
เคยเห็นยังเคยเห็นยัง
ดูดูอยู่ครับดูอยู่
คำหยาบน้อยมากอะ
นิดนึง
นี่นี่ครับทางไป stronghold นะครับ เฮ้ยเหล็กเว้ยเดี๋ยวค่อยมาขุด
เออหลอนนี่ว่ะเข้าได้ลึก
เฮ้ยลืมเอาถังมาว่ะ
ๆจับปรับจอเป็น moody เอ้ย moody ได้ป่าวะ
ยังไงวะ
เอาให้มันมืดๆหลอนๆน่ะปรับ
เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
จาก bright เป็นไอ้เนี่ย
อือหือ
option option เออ
ลอยแล้ว
เอาลงไปให้หมดเลยอะลงไปให้หมดเลย
ฮะ ลงอะไร
moody เลย
หมดแล้ว hard
ลงสุดเออโอเคโอเคโอเค
hard ด้วยครับ hard ด้วย
ไปไป อุ้ยเสียง
โอ้โหเฮ้ยมองไม่ค่อยเห็นนะเว้ย เนี่ยนะครับคือ stronghold นะครับ
ก็เอองานมันถึงจะหลอนต้องเล่นงี้
เนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหแล้วมึงดูเสียงดิ ได้ยินเสียงมา เฮ้ยเฮ้ย skeleton skeleton skeleton
ไม่ได้ยิน เออได้นะพี่แกเขายืนหลอยอยู่นะ นี่ยืนซูม โอ้ยแกละไป
ไกลแล้วไปเฮ้ย โอเคนะครับเอ่อคนนี้สำหรับคนนี้นะเป็นเพื่อนผมนะครับเป็นผู้ช่วยของผมคนหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้มันก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้กันนะเพราะว่ามันเลิกเล่น Minecraft ไปนานกันครับไอเนี่ย เฮ้ย skeleton อยู่ข้างในเห็นเปล่าวะตายเห็นเปล่าเห็นเปล่า
อย่างนะ
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ตบได้นะมีช่องเล็กๆถุยรหัสหน้าอยู่
ตบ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  ตบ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  เอ้ยเอ้ยห้องสมุดเว้ย เนี่ยตายมึงรู้ป่ะมีห้องสมุดด้วย stronghold อะ
มึงเคยเข้ามาเก็บของก่อนแล้วไงวะ
เดี๋ยวกูจะมาโดหนังสือมันกูไม่มีหนังสือ หนังสือเวอร์ชันนี้ต้องใช้หนังวัวด้วยเว้ยเป็นหนังสือหนังวัว เอ้ยหาหินสิเออ
ใช่อ่ะ
หนึ่งตั้งแต่หนึ่งจุดสามจุดหนึ่งเว้ย
มี มีหนังสือหนังหมาป่ะบัญชีหนังหมาอย่างเงี้ย
เออไม่มีครับพี่ เฮ้ยกูซุปไว้เผื่อเจอหิน silverfish เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงหิน silverfish ด้วยใช้มือตบได้เว้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตบโคตรแรงอะตบโคตรเร็วอะตาย
ไหนไหน เออ
เนี่ยดูอันอื่นเว้ย
เออเห็นเห็นอยู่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  ตบมันเลย
เนี่ย เอาเลยวะเอาเลยวะ
อยากเห็นตัวอยากเห็นตัวหนอนมาบวก
ตัด
อยากจะบวกกับตัวหน่วยไอ้ตัวหนอนเออตบแม่งเลย
ตัวหนอนตัวหนอนตัวหนอน มาแล้ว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 แป๊บนึงมันจะแตกพวกอีก
แม่ง
เฮ้ยซอมบี้พังประตู
เสียงเสียงเพิ่มเอฟเฟกต์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
เสียงอี
เฮ้ยซอมบี้แม่งพังประต
แม่งหนักกว่าแมงมุมอีกูเหี้ย
เอ้ยโอ้โหประตูพังมาแล้วนะนี่
เอามันไปไหนแล้วไอ้ตัวเล็กตายแล้วอ่ะ
ตายแล้วฆ่าไปแล้ว เนี่ยเดินเดินไปเดี๋ยวก็เจอเนี่ยนี่ไงนี่ไงอีกอันนึงเนี่ยอีกอันนึงที่กูปักไฟไว้เนี่ย
ทำเสียงไว้ก่อนเลย
<laughs> เสียงโคตรเหมือนอะเสียงโคตรเหมือนอะตายเอ้ยเอ้ยแหลกเอางานเข้า เอาละครับเดี๋ยวผมไปตัดก่อนนะครับตอนนี้ error นะครับ รออีกครั้งนะครับ โอเคนะครับ ผมกลับมาต่อนะครับ
อ่าต่อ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 จากเดิม
เอาละครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวตัวอะไรตัวอะไร มึงนี่เป็นคนพากมาก นี่นะครับหิน silverfish นะครับ ผมตบแล้วผมก็บวกมันใช้มือบวกมันเดียว อ้าว ทีเดียวด้องเลย
ตบแล้ววิ่ง
ทีเดียวด้องเลยตาย
ผมใช้อะไรฟาดมาล่ะเอาหมัดบวกมันเด้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายตัวหนึ่งหายตัวหนึ่ง
ปลาเกียวอ่ะ บัวขาวปอประมวย
บัวขาวพาประมวยอะไรนะ อะไรนะ พูดใหม่ดิ
ฮะ
เฮ้ย ช่วยจำทางกลับบ้านด้วยนะ เดี๋ยวกูทางกลับบ้านไม่ถูก
สมองน้อยอะไม่อยากจำเรื่องไร้สาระนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ โอ้โห
เฮ้ยแมงมวยแมงมวยแมงมวยทอดตบไปโหดด้วยอะ
อะไรอะไม่ไม่ไม่โหดอะ เฮ้ย ช่วยจำทางกลับบ้านด้วยนะเว้ยอย่าลืมเดี๋ยวกูหลงทาง เฮ้ย
ลงก็ฆ่าตัวตายไงแล้วไปเกิดบนเตียง
แล้วมึงดูของกูก่อน
<laughs>
ดูของกูก่อนนะ
ของน้อยนิด ไม่มีอะไรเลยมีของเหล็กเหล็กเรือ
สำหรับเพื่อนผมวันนี้นะครับ ชื่อกาซิมนะครับ อ่ะ <laughs> กาซิม เฮ้ย creeper เฮ้ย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 
ไป จ้าเอหลานตาดิ
เรา เรา เราไม่ เราจะสู้ที่สูง
โอ้ยดับเลยเว้ย
เฮ้ยทางกลับบ้านทางไหนวะ
นี่เปิดระดับแล้ว hard ปะ
hard hard ดิ ซอมบี้พังประตูได้อะ easy มั้งซอมบี้แม่งพังประตูได้อะ ทางกลับบ้าน เอ้ยเอ้ย creeper เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันติดอยู่ในกรงเว้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยในสวิตสวิต
มันโดนขังเลยโดนขัง
ซอมบี้ไอ้ creeper
มันขังหรือเลือดออกไว้เป็นว่าโง่ใช่ไหม ยิงแม่งดิ
ระเบิดไประเบิดอย่าอย่าระเบิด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 
มาแล้วเว้ย
เอ้ยนี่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 
มัวไม่เหลือว่ะ
เราเรายิงลอดกรงเอ้ยไม่เข้า
ยิง ลอดลงไม่ได้เว้ยเห็นว่ามันปักคารูนะ
ได้มึงเคยดูนี่เคยดูนี่เอาเฮ้ย
ได้วะ
ไอ้สมัยเมื่อก่อนยังได้วะแม่งไม่ไหวละบวกแม่งเลย
เข้าไปเลย
เฮ้ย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 
<laughs>
เฮ้ย iron bar เราไม่ไม่เราไม่โด
ว่าระเบิดมันจะสร้างฟิลได้เว้ยโอเค ยอมเสียเลือดเสียเนื้อเพื่อชาวบ้าน
เริ่มหนึ่งทางกลับบ้านทางไหนวะ
ให้คนรุ่นหลังได้ดู
เฮ้ยทางกลับบ้านทางไหน
จำทางกลับบ้านไม่ได้นะเว้ยพูดจริง
เอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่
<laughs>
ไม่อยากตัดใหม่เว้ย เฮ้ยห้องสมุดอยู่นี่ ห้องสมุดอยู่นี่ก็สบายหมูแล้วครับไปครับแป๊บนึง
ดูแมปเดี๋ยว
ห้องสมุดมันเป็นใจกลางศูนย์รวม
อืม แมงมุมแมงมุม ใหญ่แมงมุม
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบอยู่นิดหน่อยนะครับ
ไม่นิดอะ
เอ้าผมไม่ค่อยพูดอะตาย เอ้า เอ้ยอะไรอะ
เปิดไม่ได้อะ
เอ้ยเอ้ยนี่ทางกลับบ้านใช่ป่าวะ
มันมืดเกินไปปะวะมูดดี้อ่ะ
เอ้ยมันเล่นอย่างงี้ได้เอ้ยนี่ไงหิน
หลอนๆสลัว
หินที่เราตีไปแสดงว่าทางกลับบ้านอยู่นี่ผมจำได้ละทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเคต่อนะสำรวจ stronghold torch จะหมดโทษทอดเฮ้ยถ่านหมดว่ะทำไงดีวะ
ทานหมดก็ชาร์จเลยครับซื้อใหม่
โอ้ยมุกมันเสี่ยวอ่ะอย่าเล่นเลยอย่างเงี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
อย่าเล่นเลยมุกมันเอ้า
อุ้ยอายเลยอายอุ้ยอายเลย
มุกเสี่ยวไป
ทานหมดก็หาขุดดี
จะขุดทำไมวะ
แถวนี้มีฐานไหม
ไม่มี stronghold ไม่มีมีแต่กล่องอะ ดูว่ากูหา abandoned mine อยู่เอ้า abandoned mine ก็จะมี melon seed อยู่ข้างในนะ เออในห้องคิดว่า spawn mon เมื่อกี้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินทุบไปทุบไปเลยหิน silverfish
เอออย่าไปยุ่งกับมันเลย น่ารำคาญซูซูซีซีซูซูซาซาอยู่นั่นแหละ
เอ้ยดาบใกล้พังแล้วเว้ย เนี่ยถ้าไอ้ต่ายถ้ามึงเดินมาแล้วมึงเจออย่างเงี้ยมึงจะทำไงวะ
ทำไมเว้ย ก็ไปเรื่อยๆฮะ
เฮ้ยมันกระโดดขึ้นอ๋อติดรั้ว ติดเลดอ่ะไม่ใช่ละนั้น โคตรมืดไดตาย
กลับไปไป ก็มูดดี้ไงสลัวสลัวอย่างเงี้ยแหละชอบ
เอ้ยสนุกสนุกสนุก
มันมากับความมืด
iron iron iron
มันมากับความมืด
มืดมน
โดดขึ้นไปเรื่อยๆเลยผมรู้ข้างบนต้องมีหินครับ
เอ้ยเอ้ยเจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้วเอ้ย เจอหีบแล้วเจอหีบแล้วเจอหีบแล้ว ข้างในมี
ไอ้ก้อนกรวดก้อนก้อนกรวดก้อนทรายนี่มันเปลี่ยนมาตอนไหนวะ ที่มันเปลี่ยนเป็นลายอย่างเงี้ย
อ๋อ gravel อะนะมันเปลี่ยนตอนหนึ่งจุดสามอะ
ตั้งแต่แผ่นแรก กาเวลอะนะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมึงว่าสวยปะไม่ชอบอะ
เออชอบแบบเก่า original
เออเนี่ยเดี๋ยวเคยดู
มันออกเป็นจุดๆอันนี้มันดูเป็นลายๆไม่ขีด
นี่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 แบบเก่าเป็นแบบนี้เปลี่ยน texture อยู่ นี่เป็นไงโอ้โหสวยไหมครับ texture
ๆอ่าเป็นเออ เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเจ๋งว่ะ
มึงดู skin ก่อน <laughs> skin มัน skin ปลอมไม่เอาไม่สวยไม่ไม่เฟี้ยว skin ปลอมเล่นแล้วมันยังไงไม่รู้อะตายมึงดูดิเมื่อกี้ <laughs> skin ปลอมเอ้ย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 
เดี๋ยวโอ้โดนซวกลายแล้ว
โอ้ย โอ้ย
เราหัดไปเล่นไป
รหัสเหรอไม่เอาอะรหัสมึงไม่อยากได้
โมโม
มึงให้กูก็ไม่เอาอะกูมันคนดีเว้ย
ไม่ให้ไม่ให้ นี่นี่คนดี
อืมคนดีสีสังคม
คนดีของสังคม
เอ้ยเดี๋ยวขอใช้ดาบไปพังก่อน
มันจะไปทางไหนต่อเนี่ยไปไป ไม่โดดขึ้นไปทางเดิมอ่ะไม่โดด
เอ้ย stronghold มันต้องมาเล่นกันสองสามคนเว้ยมันถึงจะหนุกมันมาคนเดียวไม่หนุก เดี๋ยวขอบ
มันจะหนุกอ่ะ
เดี๋ยวผมขอลง
ใครรู้วิธีแลนด์แล้วบอกหน่อยดิ
ใครรู้วิธี LAN นะครับก็ช่วยโพสต์ไว้ทางคำอธิบายทางด้านล่างเลยนะครับ เพราะว่าผมกับเพื่อน
หนูไม่รู้
ผมกับเพื่อนมันเป็นพวกคนโง่นะครับ เหมือนเป็นคนโง่ครับไม่
เอ้ยอย่ารวมอย่ารวมโง่คนเดียวไม่เกี่ยวเว้ย
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเพื่อนเพื่อนเปล่าวะเพื่อนว่าเพื่อนว่า
<laughs>
เพื่อนว่า อ่ะเจอมุกนี้ไปงง
มาอีกแล้วมา
งงงง
ตรงนี้งีดเดียวครับงีดเดียว
งิดเลยครับ
ไปไม่เป็นฮะ
lapis lapis redstone ไม่เก็บอะ redstone
ลกกระเป๋า
สำหรับวิธี LAN นี่ ต้องใช้ดีแท้อย่างเดียวหรือเปล่าผมว่าไม่รู้นะแต่เพื่อนผมที่ผมคุยอยู่ด้วยอยู่เนี่ย มันมีไอดีแท้ แต่มันไม่ค่อยแบ่งปันเฮ้ย diamond ไอ้ตายตาย diamond
ได้มวยได้มวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย spider spider
มั่นใจเลยไม่เกินสามก้อนเลย
ไม่เกิน
ไปไป
ไม่เกินกูว่าเกิน
เจอ
spider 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 spider
ขุดเลย
นี่มาก็มาสำรวจ stronghold บวกกับเออมาขุดหาแร่เพิ่มนิดหน่อยนะ เนี่ย เฮ้ยขอขุด diamond หน่อยดิ ขุดได้หรอวะ diamond เอ้ยเดี๋ยว lag แล้วมันตก เนี่ยไม่เกินสามก้อนมันไง
ฐานไหนต้องการไหมเหรอฐานเดี๋ยวดูดูดูสามก้อน
อ่ะสี่แล้วครับสี่แล้วนึงนึงนึงกี่เม็ดกี่เม็ดกี่เม็ดลุ้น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  โอ้โหสี่เม็ดอะโคตร
ถ้าถ้าเกินห้าเกินห้าให้ตบเลยเอาหา
สี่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 เม็ดสี่เม็ด
อยากตบหัวต้องขุดให้เจอเว้ย
สี่เม็ดสี่เม็ดสี่เม็ด
โอ้อะไรวะ
สี่เม็ดเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขุดแร่ได้เอ็กพี
ก็ใช่ไงเอาเพิ่งรู้เหรอไอ้ creeper
พี่ตายไม่ค่อยเสียดายวะ
ไอ้ตัวเขียวไอ้ตัวเขียวไอ้ตัวเขียว
ไม่รู้ทำอะไร ไม่ค่อยอัปเกรดดาบเลย
เฮ้ยกวนว่ะอือ
ให้มันระเบิดเลย
ไม่เอาไม่เอา
จะได้บินสูงๆ
เดี๋ยวเรา โอ้ย มึงแอบบังคับเมาส์กู
บังคับมวยอะไรไม่ได้บังคับเลยครับก็ล็อกไว้อยู่อะ
ล็อกก็ ล็อกแม่งงี้ล็อกไหม
เดี๋ยวอินดี้ตบอะครับเดี๋ยวเดี๋ยวระวัง
เดี๋ <laughs> ยวไอ้ที่ตบ เฮ้ยไอ้คลิปนี้ลงสามทับสี่เดียวอะสามทับสี่ดีเอสป่ะดีเอสครับ
หัวลั่นละ
แบบไอ้ฟิล์มอะที่มันถ่ายกับมึงอะ
ลง YouTube เอ้ย YouTube ก็ได้ครับลง
เออ YouTube แล้วเอามาแชร์
ลงอะไรก็ได้ฮะ ผมไม่คิดไม่เดือดแหละไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้ว
จะโดนเพื่อนด่าเปล่าวะ จะโดนเพื่อนด่าวะ
หืม
มึงคิดว่าจะโดนเพื่อนโดนพวกไอ้ พวกคนอื่นด่าวะลงอะไรกันเนอะ
อย่าอย่าตุ๊ดดิ
เฮ้ยเออลืมไปเราไม่ใช่ตุ๊ดนี่ว่ะ
ไปกลัวอะไรนักเลง
เฮ้ยเราเฮ้ยแป๊บนึง ไม่ปลอดภัยว่ะ ดูดิข้างล่างเป็นไร ของที่แสนที่แสนอบอุ่น
ข้างล่างนั่นมันคาราเมลนี่หว่าคาราเมลเดือด
คาราเมลช็อกโกแลต อะไรวะ กาซิมและโรงงานช็อกโกแลต
ชอบเสียงเก่ามากกว่าตอนหนึ่งจุดเจ็ดอ่ะอู้อู้อู้โอ้โหมันได้ลมณ์ไม่หมายเวลาล่วงไป
อ๋อ เออเออใช่มันได้มันแบบมัน
อันนี้เสียงมันแปะปุ๊แปะปุ๊อะไรไม่รู้
มันเหมือนมันเหมือนคนกำลังโดนทับอะใช่ป่ะล่ะ
เออเหมือนเศษกระดาษแปะแปะแปะนะ
ขอมาขุดทานหน่อย
เอาสักกี่นาทีเนี่ย
เอ้ยไม่เป็นเอ้ยตอนนั้นกูอัดลงสิบห้านาทีไม่ได้ตอนนี้แม่งแบบ สี่สิบห้าสิบนาทีก็ได้อะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอดีจะไปแล้วไง
ฮะ เนี่ยถ่ายมึงดูดิไอ้ตายมึงดูดิ
อะไร
ขุดแม่งได้ เอ็ก พี ด้วยเนี่ย แบบโคตรเฟี้ยวอะเวอร์ชันเนี้ย
ดู เอ็ก พี ไม่ค่อยสำคัญเลยนะบู
เออ
เพราะ
และและไอเวอร์ชันนี้เว้ย
ดาวก็ไม่ค่อยจะอัปเกรดละ
ไอ้นี่เว้ยระดับตันที่มัน อัปเกรดได้มากสุดคือสามสิบเว้ย อัพสามสิบเหมือนอัพห้าสิบเวอร์ชันก่อนอะมึงว่าคุ้มปะล่ะ
หืม นิดนึง
นิดนึงนี่คืออะไรคุ้มปะ คุ้มมาก
จะไปรู้ไหมล่ะไม่ได้เล่นนี่หว่าเวอร์ชันก่อน
เอามึงมาเล่นตอนเวอร์ชันแหละกูเห็นมึงถ่ายไอ้ฟิล์มตอนหนึ่งจุดแปดอะ
โว้ยอย่างนาน โคตรนานเลยทีเดียว
ทิป ถ้ามึงมาถ่ายกูได้เดี๋ยวมึงก็มาสำรวจ stronghold กูหน่อยกูคนเดียวคงไม่ไหวหรอก เอาเฮ้ยมาผิดทาง
ก็ให้คนดูเขาหาวิธี LAN หน่อยไม่รู้ทำไง
เอ้ยไม่ต้องแลนก็ได้เว้ย
อยากเล่นไม่อยากเล่น
คือแบบ คือผมเปิดเซิร์ฟนะครับ เปิดได้นะคนจอยเข้ามาไม่ได้ครับแต่ผมอะไปจอยที่กับคนอื่นได้ แต่คนอื่นอะมาจอยผมไม่ได้นั่นแหละคือปัญหา แล้วต้นไม้แถวนี้ก็โล่ง
อ่ะกลับบ้านแสนกากอะ
เออเอ้ยไม่เอ้ยเดี๋ยวมึงดูบ้านกูมึงอย่าดูถูกนึง มึงเห็นบ้านกูเหรอ
อืมดูไม่ผิดหรอก
เอ้ยบ้านบ้านเราไม่กาก นี่มี diamond เดี๋ยวเราพาเดี๋ยวผมพาลงไปดู
บ้านเกลือ
diamond นะครับ diamond ที่ผมขุดเจอนะครับ ผมรอให้มันอัปเกรดกันเออใช่ถังถัง เนิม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  เอาของไปเก็บแป๊บดึงนะครับเดี๋ยวผมพาลงไปดู diamond ที่ผมทำเหมืองเอาไว้
เมืองอะไรอะ
เหมืองล้างมั้ง <laughs> ถามไปได้เหมืองเหมืองอะเหมืองอะ ทำเหมืองอะเข้าใจป่ะคุณหาแร่อะเข้าใจป่ะ
มีด้วยเหรอวะไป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 ดูดิ
ทำตามแบบพี่ลูวี่คุงรู้จักป่ะพี่ลูวี่อะรู้จักป่ะรู้จักป่ะ
ไม่รู้จักสักคนครับโอเค
เอามึงกากอะ เฮ้ยแมงวันตอมอะไอ้แป๊บนึงแป๊บนึง แมงวันตอม
เดี๋ยววิ่งไปตบให้เอาเปล่า
<laughs> มาดิบ้านกูอยู่สายห้า
ไม่อยากไปไกลเกิน
นี่นี่นี่ฟาร์มข้าวเป็นไงครับ นี่อันนี้
รู้ครับฟาร์มข้าวฮะ
ไม่ได้โง่ใช่ไหมครับ เอ้ยลืมเอาถังมาแล้วอะ
เออ แล้วมันไม่ทำทางรถไฟวะหาของทำทางรถไฟเลย
เอ้ยเดี๋ยวลองหา
เฮ้ยน่าหนุกนะเว้ยไหลไปรุด
เดี๋ยวเราหาไปดอนไม้เจอไอรอนไม้อะเอาไปดอนไม้อะ
แต่ว่าเปลืองทรัพยากรอย่างมากอะ
เปลือง เฮ้ย มึงเจออัลดอนไมล์เดี๋ยวมึงก็ได้ได้ทางรถไฟฟรีเต็มเลยนี่เอา diamond เถอะไม่ใช่
spider spider นะ
เออสไปไอ้ dungeon spider อะ
ดัน spider เหรอ อุ้ยเพชร
เนี่ยตรงนี้มึงจำได้ปะที่มึงคุยกูอยู่แล้วกูตะโกนขึ้นมาว่าเจอเพชรหกเม็ดอะ เนี่ยตรงนี้ที่หนึ่งมีที่หนึ่งอะกูเจอสามเม็ด เฮ้ยกูเจอหกเหมือนกัน
มันเป็นมันเกิดเรื่อยๆเหรอ
เออกูขุดไปเรื่อยๆมีที่หนึ่งเว้ยนี่ไงกูเจอแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย กูคือแบบลางสังหรณ์กูแบบให้ขุดตรงมากูก็ขุดตรงมาเลยแล้วก็เจอหกเม็ดกูก็ขุดไปสามเม็ด เดี๋ยวที่เหลือกูรอที่ขุดโชคลาภอะที่มันขุดแล้วมันจะได้เยอะขึ้นอะ เนี่ย redstone มึงดูดิแบบ
แต่แต่ตนโอ้โหมันรกอ่ะ
แบบไม่อยากขุดอะขุดไปทำวงจรไม่เป็นอะ
รกพื้นเลย
เฮ้ย มีอะไรอยู่ในนี้เปล่านั่นนะ iron ยี่สิบสี่อัน คืออันนี้นะผมเล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดสอง นะครับ ให้อัปเดตแล้วผมอัปเดตเพราะคุณกาซิมนี่แหละที่มันบอกผม งั้นผมก็ไม่รู้หรอก
โง่ครับ
ไม่ได้โง่ครับผมติดตามข่าวครับติดตามข่าวไม่ทั่วถึงครับ เฮ้ย iron เยอะอะถ้ามึงมาใน seed เนี่ยนะ รับรองเพชรกูเอาไปแอบแน่เก้าเม็ดนี้ข้างล่างเดี๋ยวกูก็ขุดขึ้นมาก่อนเลยกูกลัวมึงไม่ไว้ใจมึงไอ้ตาย โคตรไม่น่าไว้ใจ
ก่อนจะไว้ใจหาเล่นให้ได้ก่อนเล่นให้แล้วค่อยพูดกันนะฮะ
เออครับครับ อ่า
มันได้แล้วเนี่ย
เนี่ยโคตรมืดอะเอาแต่มันแต่มันสวยอะ นายตายมึงดูนะเว้ย
มันทำแบบ สวยงามไง
เดี๋ยวเคยดูเดี๋ยวเคยดู
มันก็สวยอะถ้า ภาพมันนวลดิ
นี่นะเว้ยมึงเคยดูกระดูกนะเว้ยที่มึงชอบเอาไปแทะเล่นอันเนี้ยเดี๋ยวเคยดูนะมันจะค่อยๆไหลมาไหลมาจนถึงนู่นนี่
มึงนี่แดกกระดูก
เฮ้ยไม่ได้แดกกูเออถ้าเกิดกูแดกนะมึงเอาไปนั่งแทะอะแบบ เห็นอยู่ที่โรงเรียนนะประจำ
กระดูก
<laughs> กระดูก
โอ้ขนาดถึงขนาดแย่งหมาเลยเหรอ
นี่ เออ มึงเห็นหมาตัวสีน้ำตาลมาเลยที่โรงเรียนอะข้างวัดอะ นั่นแหละตอนเช้าอะกูไปถึงโรงเรียนประมาณหกโมงไงหกโมงตีห้ากว่า กูเดินไปซื้อหมูอะ แม่งชอบมาแย่งหมูกูมันจะเห่าแล้วมันจะกัดอะเหมือนจะเอาหมูให้ได้อะ
เอาไม้เสียบหมูแทงไปเลย
แทงไม่ได้ไม่ถามไอ้ปอลิโอดิไอ้กล้องอะ
<laughs> ปอลิโอ
โปโปน้องโปพี่โปโปลิโอ ไอ้ แซดแซดแซดอะไรมันอะไรมันไม่รู้
เออไปละเลิกแล้ววะไม่ไหวละ
เออ โอเคโอเค
ง่วงจริงเลย
ง่วงเหรอแค่นี้มันง่วงเหรอ มั่งโอเคโอเค
เออไปละไม่ไหว
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคำหยาบเยอะนะครับ ก็เพราะว่าผมเล่นกับผมนะครับ
เออเพื่อเพื่อ นานๆที่เจอผมที่อะมั้งนะไปละบ๊ายบายลุงตูน
โอเคครับสวัสดีครับ